Station แรกนะครับเราไปที่ 5.1 ครับ Car Studio เรานำรถคันนี้นะครับ ไปติดตั้งเครื่องเสียงแถมได้กระจกใหม่มาด้วยเพราะกระจกเดิมมันร้าวครับก็ขอบคุณร้าน 5.1 ด้วยที่ดูแลอย่างดีนะครับในเรื่องของกระจกหน้าที่มันมีรอยร้าวก็จากการเปลี่ยนให้เราเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวรถ นี่มา เราติดตั้งจอเข้าไปใหม่ครับ นี่ครับ ให้ดูนิดนึง จอครับเป็นจอ Android ที่ติดตั้งเข้าที่เดิมเหมือน built-in เลยเหมือนพวกรถเบนซ์ใหม่ๆเลยนะครับเมื่อวานก็ลองติดตั้งลองใช้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมากนะครับตัวหนึ่งประมาณ 20,000 ไปปลาย 30,000 นะครับก็ใครที่อยากจะติดตั้งหรืออยากจะอัปเกรดวิทยุรถ Mercedes-Benz พวก E-Coupe C Coupe ต่างๆที่มันมาเป็นจอเล็กนะแล้วก็ใส่ให้เป็นจอใหญ่ให้สามารถที่ใช้ Entertainment ใหม่ๆได้ไม่ว่าจะเป็น JOOX ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นตัวแอปพลิเคชันต่างๆที่ไม่ได้มีมาในตัวรถเดิมๆนะครับสามารถ add on เข้าไปในมูลค่าไม่เกิน 30,000 บาทเองฝากกันติดตามด้วยแล้วกันว่ารถคันนี้จะไปตามทำอะไรบ้างแต่สิ่งที่กำลังจะไปทำต่อจากวันนี้ก็คือเย็บเบาะเป็นสีแดงครับแล้วก็ผ้าหลังคาเปลี่ยนเป็นสีแดงครับแต่ไม่รู้ว่าผ้าหลังคามายังแต่ตัวเบาะเนี่ยได้คิววันนี้พอดีสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับอยากไปแต่งตามก็แนะนำไปแต่งตามที่ร้านผมได้เลยครับแต่ผมไม่มีส่วนเกี่ยวส่วนข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ไปคุยได้แล้วก็เรื่องบริการไม่ดีว่าเขาได้เลยเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงว่าออกมาสวยขนาดไหนตรงตามคอนเซปต์ที่ผมอยากจะให้เป็นไหมแล้วออกมามันจะขัดใจคนดูหรือไม่นะครับก็รอติดตามชมกันดูแล้วกันครับ
Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight.
หลังจากที่เราไปทำเบาะมา เราก็มาถึงในคิวของการติดฟิล์มครับเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนกระจกหน้ามากระจกหน้ามีรอยร้าวที่ร้าน 5.1 นะครับไม่ได้เป็นความผิดพลาดของ 5.1 นะเพราะว่ามันร้าวอยู่แล้วแล้วก็มันก็เกิดการลั่นในการติดเครื่องเสียงอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติมันเกิดอุบัติเหตุได้ทางร้าน 5.1 ก็แสดงความรับผิดชอบมาให้ผมเรียบร้อยนะฮะในส่วนของตอนนี้เราก็เลยต้องการติดฟิล์มใหม่เพราะเมื่อวานนี้ขับออกไปแล้วมันร้อนนิดนึงก็เลยเกิดปัญหาครอบครัวนิดหน่อยเพราะว่าฟิล์มเก่าไม่เย็นนะเราก็เลยต้องการเปลี่ยนฟิล์มนะฮะฟิล์มที่เราใช้ก็คงหนีไม่พ้นนะฮะแบรนด์ดีแบรนด์ดังของเรานะฮะ Blaupunkt ฟิล์มเกรดพรีเมียมจากประเทศเยอรมนีแบบเซรามิกนะฮะโคตรดีโคตรดีบอกเลยว่างานนี้นะฮะใครที่ดูอยู่นะอยากจะหาฟิล์มใช้ในรถที่ตัวเองรักแล้วก็สามารถที่จะใช้รถได้ทุกวันแล้วมันไม่ระเคืองคายผิวอะทุกวันนี้แฟนผมแม่งติดฟิล์มอะคือถ้าไม่ติดฟิล์ม Blaupunkt นี่มันบอกรู้สึกมันแบบดำขึ้นอะคือมันเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่าฟิล์มเนี่ยทำให้รถแสง UV ต่างๆกันต่างๆให้กับเราได้นะฮะและข้อดีของฟิล์ม Blaupunkt คือเวลาที่อยู่กลางคืนเนี่ยมันสว่าง เวลาที่กลางวันเนี่ยมันจะมืดลงทำให้เราขับขี่รถอย่างมีความสุขเย็นสบายไปไหนอารมณ์จากอารมณ์ร้อนๆอ่ะกลายเป็นอารมณ์ดีไม่เชื่อลองติดดูครับเพราะทุกวันนี้ผมต้องเมื่อวานมีปัญหากับแฟนวันนี้ต้องติดเลยอ่ะเพราะว่ามันจะทำให้เขาอารมณ์เย็นขึ้นในการใช้ชีวิตไปกับผมในรถคันนี้ครับอ่ะวันนี้เราจะติดฟิล์มตัวนอร์เวย์ครับหน้า 40 หลัง 40 ข้าง 60 ครับก็เดี๋ยวรอดูว่าติดเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมกันครับ เขาบอกว่าวิธีการลอกแบบนี้ผิดนะ <laughs> เขาจะมีน้ำยาลอกแล้วก็ค่อยๆนี่เอาเขามองหน้ากูเลยเมื่อกี้กูเห็นกระจกอยู่ด้านหลังอ่ะมึงอย่าลอกนะมึงอย่าลอกนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลอกฟิล์มแบบถูกต้องแล้วกันครับ แล้วบอกกูว่าลอกไม่เหมือนกันดูดิ ดึงเหมือนกูเลย ไม่ทุกทีเราเห็นเขาเวลาเขาลอกอ่ะเขาจะแบบว่าถ้ามันมีคราบกาวจะนี่จะฉีดน้ำนำใช่ป่ะแล้วก็แปะเข้าไปเหมือนเดิม เห็นป่ะมันมีเทคนิคนะเว้ยแต่ถ้าลอกอย่างเงี้ยถ้าฟิล์มแบบอย่างเงี้ยมันยังไม่เสียใช่ไหมฟิล์ม ตัวสภาพยังไม่มีทิ้งรอยเขาเรียกนะรอยกาวเพราะเผื่ออันนี้จะเป็นฟิล์มดีก็ได้ที่กูลอกอยู่นะ แต่เรา นี่ เราต้องใช้นี้อยู่แล้วโอ้อยู่ในใจอยู่แล้วฝากบอกพี่แพนด้วยยังเหลืออีก 3-4 คันนะพี่
No, I can't deny the way you pull it. Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, baby. Come alive. Loving you, like we're dancing in moonlight.
ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้มาเปลี่ยนผ้าหลังคาหลายๆคนสงสัยครับว่าผ้าหลังคาทำไมต้องเปลี่ยนจริงๆแล้วผ้าหลังคาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะเดิมๆเลยสวยๆเลยครับก็ใครดูคลิปนี้แล้วมี ECoupe ผ้าหลังคาขาดผมขายผ้าหลังคาเก่าให้ด้วยแล้วก็มีร้านติดตั้งให้ด้วยนะฮะก็วันนี้เรามาอีกรอบหนึ่งนะครับกับร้านบอร์ดที่เรามาครั้งแรกครั้งนี้เป็นครั้งที่2คือมาเปลี่ยนผ้าใบนะครับเราสั่งผ้าใบไว้เรียบร้อยแล้วผมต้องเกริ่นก่อนว่าทำไมมาถึงผมมาทำร้านนี้ผมรู้จักน้องเขามาประมาณน่าจะมา8 ปีถึง10 ปีแล้วนะนานมากแต่ยุค IG แรกๆเลยอะนะครับซึ่งร้านนี้เป็นคนร้านที่ทำเบาะหลายๆคนดาราต่างๆเนี่ยจะใช้กันเยอะกันมากหรือคนที่เล่นรถเลยนักสะสมรถจะมาที่นี่กันนะครับเพราะว่าเขามีหนังแปลกๆเยอะแล้วก็ในรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการรถเบาะหนังเนี้ยบๆผ้าใบเปลี่ยนผ้าใบปุ่มถลอกทุกอย่าง everything เกี่ยวกับภายในของรถเนี่ยเขามาที่นี่กันครับเดี๋ยววันนี้เราเชิญน้องหน่อยดีกว่าน้องแนทนะฮะแนะนำตัวหน่อยน้องแนท
สวัสดีค่ะ
นะครับ
แนทนะคะจากร้านวิชาญการช่างค่ะ
ได้ยินชื่อก็รู้แล้วว่าร้านนี้เด็ดนะครับอ่ะน้องแนทครับที่ร้านทำอะไรบ้างครับ
ทำภายในรถยนต์ทุกอย่างเลยค่ะที่อยู่ข้างในทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหลังคาเบาะพวงมาลัยพรมพื้นต่างๆเลยค่ะรับทำหมดเลยรวมไปถึงแคปร่าลายไม้อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับผ้าอย่างพวกผ้าคันทาร่าก็มีนะ
ค่ะ
ผ้าลายสก๊อตก็มีเห็นมีผ้าลายสก๊อตด้วย
มีค่ะมี
แล้วก็ล่าสุดนี้คุยเรื่องผ้าหลังคากันเมื่อกี้ก็บอกว่าสามารถสั่งทำได้ทุกรุ่นทุกสีใช่ไหม
ใช่ค่ะสั่งทำได้เลย
พูดเองเออเอง <laughs> เดี๋ยวเขาหาว่าไม่มีแต่ทำได้จริงเพราะว่าอย่างคันนี้ผมก็ปรึกษาน้องเขาแล้วก็มาจับเปลี่ยนให้แล้วก็ใส่ให้ด้วยสั่งให้ด้วยทุกอย่างทำให้หมดเลยครับก็ใครที่สนใจอยากทำเบาะติดต่อยังไงครับแนทช่องทางไหนบ้าง
มี IG นะคะชื่อวิชาญการช่างค่ะสะกด WIC ค่ะ SANKARN ค่ะ CHANG นะคะติดต่อมาได้ทาง DM เลยค่ะหรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ค่ะเป็นเบอร์081ค่ะ899 9905นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งจะเป็นเบอร์089ค่ะ155 3882นะคะ
สำหรับใครที่อยากจะทำรถต้องโทรมานัดคิวก่อนนะไม่ใช่มาถึงแล้วทำได้เลยนะครับก็เพราะว่ารถในนี้ยังทำแบบเยอะมากงานเขา ค่อนข้างเยอะทำตามคิวแต่ข้อดีอย่างหนึ่งการทำตามคิวครับจะนัดวันได้ตรงวันที่เรารับรถเช่นเข้าวันนี้นัดวันศุกร์ก็รับรถได้ตรงตามวันครับยังไงก็ฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ใครที่สนใจก็ติดต่อมาดูแล้วกันครับวันนี้ขอบคุณน้องแนทมากครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
Moonlight. Look at what you did, I'm slipping on it. Yeah, I'm all in, I must admit it. Ooh, moonlight. Ooh, moonlight. Can't believe I found you, baby. Come alive. Loving you, like I'm dancing in moonlight. Oh.
เรียบร้อยแล้วฮะเจ้ารถ ECoupe หรือที่ใครหลายๆคนจะเรียกว่าหนูน้อยหมวกแดงนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเปลี่ยนหลังคาผ้าใบนะครับของเดิมเนี่ยที่เราซื้อมาเป็นผ้าใบสีดำใช่ป่ะวันนี้เราเปลี่ยนเป็นสีแดงตามสไตล์300 Garagelife Showroom คืออยากจะจัด ทรงรถคันนี้ มันมีโจทย์อย่างหนึ่งอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ข้างต้นครับว่ารถคันนี้มาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเบาะดำแล้วก็หลังคาดำส่วนตัวครับแต่งมาเยอะแล้วหมายความว่าเราแต่งรถตามสไตล์300 Garage เยอะแล้วใส่ part ใส่นู่นใส่นี่แต่วันนี้คอนเซ็ปต์คันนี้คือต้องการให้มันเดิมที่สุดแล้วก็ดูมีราศีให้มากที่สุดนะครับรถคันนี้ก็เลยจัดการโดยการดีไซน์เป็นหลังคาผ้าใบสีแดงครับตอนแรกโจทย์ก็หลังคาผ้าใบสีแดงแล้วจะเปลี่ยนที่ไหนอะคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาก็เอาโอเคไปเปลี่ยนที่กับน้องแนทนะฮะวิชาญการช่างเปลี่ยนผ้าใบตัวนี้ทั้งชุดนะครับใช้ระยะเวลาเปลี่ยนโคตรเร็วอะไปวันพฤหัส บ่าย 3เที่ยงบ่าย 2อะประมาณบ่าย 2ของวันศุกร์อะก็โทรมาบอกแล้วว่าเสร็จแล้วอะแต่นานเนี่ยที่นานอะไรรู้ไหมนานสั่งของจากต่างประเทศครับผ้าใบตัวนี้เป็นเนื้อเดียวกับเขาเรียกว่าอะไรนะตัว material ครับเดียวกับผ้าเดิมเลยแล้วสามารถเลือกสีได้ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินเรียกได้หมดเลยนะเว้ยเยอะมากนะฮะแต่ครั้นี้เราเลือกเป็นสีเดิมจากโรงงานเป็นสีแดงครับซึ่งมันตัดกระเฉดตัวรถครับใครที่ใช้ ECoupe เปิดประทุนอยู่ถ้าแบบว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องจ่ายเงินที่จะเปลี่ยนผ้าใบนะก็อยู่ประมาณ 80,000 บวกลบอะครับ 80,000 บวกลบเนี่ยพอเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยสีอย่างเงี้ยแล้วถ้ารถเป็นขาวหลังคาแดงก็สวยดำหลังคาแดงก็โคตรสวยคือใครที่ดูอยู่อาจจะเป็นแนวทางในการแต่งรถครับล้อแม็กก็มีการเปลี่ยนครับหมายความว่าเปลี่ยนโฉมในตัวของที่เป็นริ้วรอยเนี่ยให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนล้อใหม่นะก็คือปรับสภาพใหม่ให้มันออกมาเหมือนรถตอนออกป้ายแดงครับแล้วก็ตัวของเบาะอยากให้ดูเบาะหน่อยเดี๋ยวเปิดหลังคาเลยดีกว่าเดี๋ยวให้น้องเขาช่วยเปิดหลังคาให้ดูแล้วกันว่าระบบการทำงานในการที่เราเปลี่ยนผ้าใบแล้วยังเหมือนเดิมตึงเหมือนเดิม 100% อ่ะผมว่ามัน 100% เลยอ่ะ ถ้าไม่ได้บอกคุณว่าเปลี่ยนในเมืองไทยผมว่าเป็นสเปครถจากเมืองนอกเลยนะ ฮะนี่ระบบใช้ได้หมดนะครับ นี่ครับ ระบบหลังคาเราก็ซ่อมมาเรียบร้อยแล้วตัวปั๊มตัวหลังคาซ่อมมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะคันนี้ ก็เรียบร้อยแล้วฮะเนี่ยเบาะอยากให้ดูเบาะภายในเบาะเนี่ยเดินด้ายดำทรงเดิมจากโรงงานเลยแล้ว stitching ต่างๆเนียบเนียบก็ตามราคาแหละฮะแพงหน่อยแต่ 100% ทำมาไม่มีปัญหาเลยตัวเบาะแอร์แบ็กใช้ได้ปกติเบาะไม่มีพังนะฮะใช้ได้แบบกิ๊บๆเลยแล้วก็เดินด้ายดำเบาะแดงหนังเดิมส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละร้าน สีเบาะก็จะไม่เหมือนกันมีแดงเข้มแดงอ่อนอันนี้คือผม config ให้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยอะทุกอย่างเลยแล้วก็ตรงกลางเนี่ยให้ฉลุเป็นรูๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่คันนี้ครับเป็นรถในคอนเซปต์ของเรานะฮะเป็นรถที่ ผมซื้อมาแล้วก็มีจินตนาการว่าอยากจะทำเป็นผ้าใบหลังคาแดงเบาะแดงนะครับแล้วก็ขับเดิมๆสิ่งที่รถคันนี้มันเป็น rare item คืออะไรรู้ไหมฮะมันเป็นรถ7 speed หลังคาเปิดประทุนมันก็เลยค่อนข้างที่จะหายากนะครับก็ราคาคันนี้ตอนแรกเคยตั้ง1,890,000เชี่ยทำไปทำมาแม่งราคาทะลุหมายความว่าตอนแรกหลังคาผ้าใบ search ในเน็ตอะประมาณ 3-4 หมื่นบาทมันไม่ใช่อะดิมันไม่ใช่ผ้าแบบตัวนี้ราคามาเลยทะลุ 8-9 หมื่นเอาเต็มเบ็ดเสร็จอะรวมเบาะรวมอะไรเรียบร้อยแล้วเกือบ 150,000นะฮะเดี๋ยวผมสรุปง่ายๆแล้วกันจะได้เข้าใจว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างอย่างแรกที่มาเลยคือติดเครื่องเสียงก่อนเครื่องเสียงนะฮะติดเฉพาะจอ built-in ตรงรุ่นจากร้าน 5.1 ครับมูลค่าประมาณ 30,000 บาทโคตรดีใช้แล้วโคตรดีเสียงดีไม่มีหน่วงเลยแบบใครที่เคยใช้จอ Android จะรู้สึกว่ามันหน่วงนะฮะแล้วก็ไม่ complete นะฮะอันนี้แบบลื่นๆเลยดีมากมีกล้องติดหลังรถทุกอย่างโคตรดีผมยกให้เลยแล้วการติดตั้งและการทำทุกอย่างแม่งเนียบมากจากร้าน 5.1 ครับ 5.1 Car Studio เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะฮะแล้วก็เพจนะฮะนี่ครับขึ้นไว้ด้านบนนี้นะเป็นเพจร้าน 5.1 นะฮะอย่างที่2ครับ เราส่งไปทำเบาะกับผ้าหลังคาจากร้านวิชัยการช่างครับติดต่อไปได้ติดต่อหาน้องแนทได้นะครับแล้วก็ลองไปคุยเรื่องส่วนลดเรื่องอะไรดูแล้วกันบอกมาจากแชมป์300น่าจะมีราคาพิเศษนะฮะรถคันนี้ติดตั้งฟิล์มเบาฟุ้งนะฮะฟิล์มเบาฟุ้งเป็นฟิล์มเกรดพรีเมียมนะฮะเป็นแบบเซรามิกนะฮะจากประเทศเยอรมนีคันนี้ติดแบบนอร์เวย์ให้รอบคันนะฮะก็ใครที่สนใจติดฟิล์มเบาฟุ้งก็ติดต่อมาที่เราได้นะฮะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายการติดฟิล์มของ เบาฟุ้งด้วยนะครับอ่ะและในส่วนของล้อแม็กเราก็ไปทำล้อแม็กเก็บงานขัดสีเคลือบแก้วสปาภายในสปาห้องเครื่องให้หมดเรียบร้อยแล้วรถคันนี้ที่ทำไปก็งบประมาณเกือบๆ 200,000 นะครับใครที่ดูแล้วอยากจะทำตามก็ลองไปทำตามดูสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะฮะคันนี้สนนราคาอยู่ที่ 1,950,000 บาทใครที่อยากได้ก็โทรมาฮะเดี๋ยวจัดให้สำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ EP หน้าดูว่าเราจะมาจัดทรงลงล้อกับรถคันไหนแต่งคันไหนให้ออกมาดูดีมีสไตล์300 กาลาดนะฮะหรือใครที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าขัดมากเลยอ่ะไม่สวยเลยพิมพ์คอมเมนต์หน่อยหรือว่าถ้าดูแล้วชอบพิมพ์คอมเมนต์หน่อยแล้วกันสำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
Ooh, moonlight. Can't believe I found you, make me come alive. Loving you, like we're dancing in moonlight. Oh, wanna waste our time, wanna waste our time in the moonlight. Wrap me up all night, wrap me up all night in the moonlight. Wanna waste our time, wanna waste our time.